MG ZS EV ลดราคาแบบฟ้าผ่า ถูกลง สี่แสน บาท ใครว่ารถไฟฟ้าแพงต้องดู แต่ช้าก่อนมีแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คันเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลดราคา แต่มันคือโอกาสทองสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายที่สุด เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา เอ็ม จี ประเทศไทย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท มคาส ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช โปรโมชั่น สแลช เอ็ม จี ขีด ซี ขีด อี วี ขีด สเปเชียล ขีด อี วี ขีด แคมเปญ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท มคาส ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช โปรโมชั่น สแลช เอ็ม จี ขีด ซี ขีด อี วี ขีด สเปเชียล ขีด อี วี ขีด แคมเปญ ได้ประกาศแคมเปญสุดพิเศษลดราคา MG ZS EV รุ่นย่อย X เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จากราคาปกติ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดไปถึง สี่แสน บาท แต่ขอย้ำอีกครั้งว่ามีจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คันสุดท้าย จริงๆ ใครตัดสินใจช้าอาจจะพลาดโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดาย แล้วทำไมถึงลดเยอะขนาดนี้ บางคนอาจจะสงสัยนี่อาจจะเป็นกลยุทธ์เพื่อเคลียร์สต็อกรถรุ่นเก่าก่อนที่จะเปิดตัว New MG ZS EV ที่มีสเปคที่ดียิ่งขึ้นก็เป็นได้ อ้างอิงจากข่าวเปิดตัว New MG ZS EV ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แมทิคอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อีคอนมี สแลช นิว อันเดอร์สกอร์ สามสองสองเก้าหนึ่งเก้าสาม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แมทิคอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อีคอนมี สแลช นิว อันเดอร์สกอร์ สามสองสองเก้าหนึ่งเก้าสาม ที่ระบุว่าวิ่งได้ สี่ร้อยสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แต่ไม่ว่าเหตุผลคืออะไรผู้ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือผู้บริโภคอย่างเราๆนี่เอง มาดูรายละเอียดเงื่อนไขโปรโมชั่นกันดีกว่า รุ่นรถและราคา MG ZS EV รุ่น X ราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เฉพาะลูกค้าที่จองผ่านช่องทางออนไลน์ Booking บนเว็บไซต์ เอ็ม คาส ดอท คอม เท่านั้น สำคัญมาก ต้องจองออนไลน์เท่านั้นนะ ประกันภัย ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและพรบเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นเบี้ยประกันสำหรับบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ไม่ได้จดทะเบียนรถยนต์เชิงพาณิชย์เท่านั้น เช่นรถที่ใช้ในบริษัทแต่ไม่ได้ใช้เพื่อการขนส่งสินค้าหรือผู้โดยสารโดยตรง การรับประกันแบตเตอรี่ รับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ซึ่งถือว่านานมากทำให้เรามั่นใจได้ในคุณภาพของแบตเตอรี่ การรับประกันคุณภาพรถยนต์ รับประกันคุณภาพรถยนต์ สี่ ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ครอบคลุมการใช้งานทั่วไป ของแถม ฟรีชุดพรมปูพื้นมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ดีกว่าไม่มี MG Home Charger สิทธิ์แลกซื้อ MG Home Charger พร้อมค่าติดตั้งในราคาพิเศษเพียง หนึ่งหมื่น บาท จากมูลค่าเต็ม สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องการชาร์จรถที่บ้าน เพราะปกติค่าติดตั้งก็ปาเข้าไปหลายพันแล้ว สำคัญ สถานที่รับรถ ต้องไปรับรถที่บริษัท Maxus Motor Thailand จำกัดถนนอ่อนนุชกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะ แต่ตรงนี้สำคัญมากๆ เงื่อนไขทั้งหมดเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดและเงื่อนไขของธนาคารและสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ดอกเบี้ยอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละธนาคาร และไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นอกจากนี้ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกเงื่อนไข โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าดังนั้น ควรอ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจจอง ระยะเวลาโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าที่จองและซื้อรถยนต์ผ่านช่องทางออนไลน์ Booking เอ็ม คาร์ส ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการลดราคาครั้งใหญ่นี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างไร และคุณคิดว่า เอ็ม จี จะมีกลยุทธ์อะไรต่อไปหลังจากหมดโปรโมชั่นนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย